สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการชีรุสาระน่ารู้อีกครั้งนะคะ กับแอดมินสิริอย่างเดิมค่ะ จากที่ห่างหายกันมานานแสนนานนานแสนนานแอดมินได้กลับมาแล้วค่ะ ได้กลับมานะคะ พร้อมกับคำถามมากมายนะคะ มีทั้งหมด เจ็ด ข้อเยอะมากเลยค่ะวันนี้ เจ็ด ข้อด้วยกันค่ะ เรามาเริ่มกันที่คำถามแรกเลยนะคะ คำถามแรกมาจากคุณสแต็กเกอร์กฤษดาค่ะ ซึ่งถามมาว่าพี่ครับ R หรือ อาร์ อี คืออะไรหรอครับ R หรือ อาร์ อี นะคะ มาจากตัวย่อเกรดนะคะ ซึ่งมาจากคำว่า Reborn หนึ่งร้อย นะคะ ถ้าสงสัยนะคะ หรือสนใจอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถติดตามวิดีโอนะคะ ที่แอดมินได้ทำก่อนก่อนหน้านั้นแล้วค่ะ เกี่ยวกับเกรดค่ะ มาถามแบบนี้เขาเสียใจนะ แสดงไม่ได้ดูแน่เลยอ่ะ คำถามที่สองค่ะ จากคุณศิรพัฒน์ เอส นะคะ ถามมาว่า เอส ดี กับ บี บี ต่างกันตรงไหน จริงๆต้องบอกก่อนว่าลายนี้ชื่อเต็มๆของมันก็คือ เอส ดี Gundam บี บี Senshi อ่าแล้วก็คือตัว เอส ดี นะคะ อย่างที่แอดมินได้อธิบายก่อนหน้านั้นนะคะ ในวิดีโอในวิดีโอก่อนหน้านั้นนะคะ ก็คือ เอส ดี มันมาจากคำว่า Super Deform หรือที่แปลว่าเสียโฉมแบบสุดๆนะคะ เราถึงได้เห็นว่าตัว บี บี นั้นไม่มีสเกลเลย แล้วก็ลักษณะของมันจะแปลกๆ ก็คือหัวโตๆตัวสั้นๆ แขนขาสั้นๆ ป้อมๆนะคะ เพราะว่ามันแบบเสียโฉมอะมันไม่มีสเกลของมันมันเสียเลย เสียสเกลนะคะ เลยมีชื่ออีกชื่อหนึ่งว่า เอส ดี หรือว่า Super Deform นะคะแล้วก็ บี บี อ่ะอาจจะมาจากอีกคำหนึ่งก็คือที่แอดมินได้ทราบมาว่ามันมาจากอ่าซีรีส์สามก๊กนะคะ หรือมาจากเรื่องอ่า Brave Battle Warriors นะในชื่อเต็มที่เป็นซีรีส์สามก๊ก แล้วก็อีกอันนึงก็คือที่ทางทีมงานนะคะได้การหาข้อมูลเพิ่มเติม ก็คือหาจากวิกิพีเดียซึ่งได้อ้างอิงว่า บี บี นั้นมาจากเพราะว่าแต่ก่อนตัว บี บี นั้นหุ่นนะมันสามารถจะยิงลูก บี บี กันได้ ยิงแบบนี้ได้เลย แต่ว่าหลังจากนั้นได้มีการเอาออกไป เพราะว่าเป็นอันตรายสำหรับเด็กนะคะ สำหรับคำถามที่สามนะคะ ถามมาว่าทำไมกันดั้มต้องสู้กันในอวกาศด้วยนะคะ ตรงนี้นะคะแสดงว่าท่านที่ถามมานะคะ ไม่ได้ดูภาคแรกใช่ไหมคะแอดมินก็ไม่ได้ดู เดี๋ยวเราจะมารู้กันพร้อมๆกันตอนนี้เลยดีไหม เรื่องราวก็คือมีว่าที่แอดมินจับใจความมาได้นะคะ จากในอินเทอร์เน็ตที่อ่านย่อๆมาก็คือมันเกิดขึ้นเนื่องจากการสงครามนะคะ ระหว่างคนที่อยู่บนโคโลนีในอวกาศกับคนที่อยู่บนโลกนะคะ ซึ่งผู้คนที่อยู่บนโคโลนีนะคะ ได้มี หัวหน้านะคะ ซึ่งคือ Principality of Zeon นะคะ ได้ประกาศสงครามนะคะกับชาวโลกนะคะ หรือว่าที่ใช้คำว่า Earth Federation นั่นเองค่ะเนี่ยทราบอย่างนี้แล้วเริ่มสนใจกันแล้วใช่ไหมแอดมินก็เริ่มสนใจละงั้นมาเรามาดูภาคแรกพร้อมๆกันเฮ้ย
機動戦士ガンダ
มาต่อกันที่คำถามที่สี่ค่ะ ก็คือจากคุณเรวัตบานประชาตินะคะ แอดมินเป็นลูกครึ่งหรือเปล่าครับ ใช่ค่ะ แอดมินลูกครึ่งค่ะ แม่เป็นมังคุด พ่อเป็นทุเรียน เป็นราชาของผลไม้ เกิดมาเป็นฝรั่งไง ค่ะ ต่อไปค่ะคำถามที่ห้าค่ะ จากคุณพงศธรสุวรรณยอดนะคะ พี่ครับ จาพนมแสดงฟาสเจ็ดไหมครับ แอดมินอยู่ตรงนี้ทำรายการกันดั้มไม่ได้ทำรายการฟาสเจ็ดเกี่ยวกับจาพนมนะคะต้องไปถามอีกที่นึง อันนี้กันดั้มกลับมาก่อน กลับมากันดั้มก่อนนะคะ มาต่อกันที่คำถามที่หกค่ะ ก็คือจากคุณรอยคีน G New Type ที วี นะคะ ซึ่ง hashtag askshiru มานะคะ กันดั้มมีกี่ภาคครับ และมีเป็นมังงะกี่ภาคครับคำถามนี้เดี๋ยวแอดมินจะขอมาตอบในรายการชีรุรายการถัดไปนะคะ ซึ่งตอนนี้ทางทีมงานนะคะกำลังรวบรวมหาข้อมูลอยู่ค่ะ อดใจรอนิดนึงนะคะ ต่อกันที่คำถามที่เจ็ดค่ะคำถามสุดท้าย ก็คือจากคุณ Lost Last Light นะคะ ถามมาว่ารายการใหม่จะเกี่ยวข้องกับอะไรครับ ก็ทางเรานะคะก็ได้มีหลากหลายแนวทางมากนะคะสำหรับรายการใหม่ ซึ่งทางเราก็มีได้ คุยพูดคุยกันว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมนะคะ มีส่วนร่วมมากยิ่งขึ้นโดยการอาจจะมีการจัดโต้วาทีนะคะ เกี่ยวกับว่าตัวไหนจะเจ๋งกว่ากันนะคะ ในแบบในการ์ตูนหรืออะไรอย่างนี้ ซึ่งจะอาจจะมีเกิดขึ้นแน่ๆ แล้วก็สมัครรายรายการกันดั้มรีวิวนะคะขออภัยกันพลารีวิวนะคะ เราก็จะกลับมาถ่ายทำอย่างเหมือนเดิมค่ะ ซึ่งตอนนี้ทางทีมงานก็ได้หาวิธีการถ่ายทำที่ให้มันดูน่าสนใจยิ่งขึ้นสำหรับท่านผู้ชมได้มีอรรถรสมากยิ่งขึ้นค่ะ และแน่นอนรายการที่อีกหนึ่งรายการที่ขาดไม่ได้นะคะ ก็คือ กันดั้ม Pro Factory นะคะสำหรับท่านใดที่ชอบชื่นชมในการอ่า modify ทำสีอะไรเนี่ยนะคะ ก็เราก็จะทำอยู่แล้วนะคะ จะไม่มีขาดหายไปจาก Toku Toys แน่ๆค่ะ รายการนี้ แต่เราจะกลับมาถ่ายทำนะคะ ในเดือนมีนาคมหลังจากที่อาจารย์นุนะคะ ได้กลับมาจากทัวร์สอนต่างประเทศแหมเขา go inter สุดๆเลยค่ะ ท่านนี้สอนถึงต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเราต้องดีใจนะคะที่เราได้แบบเรียนกันฟรีๆกับ จบกันแล้วนะคะกับ เจ็ด คำถามสำหรับวันนี้ ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและก็ request นะคะให้แอดมินที่อุตส่าห์แบบว่าหายไป เอ้ยไม่ใช่ที่แบบว่าโดนลักพาตัวไม่ใช่ละ ไม่ใช่เซเลอร์มูนกลับมาก่อน ที่แอดมินนะคะ ให้แอดมินกลับมาถ่ายรายการอีกครั้งนะคะ ขอบคุณมากค่ะที่แบบคิดถึงกันรู้สึกปลื้มขอบคุณมากนะคะ แล้วหวังว่าเราจะได้เจอกันนะคะ เราจะได้เจอกันสิ
เราจะได้เจอกันสิ
เราจะได้เจอกันนะคะในรายการต่อไปค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love.